สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกันเช่นเคยครับกับผมการุณชางประยูรครับในรายการ Giff Me Five ครับคุณผู้ชมครับถ้าพูดถึงเรื่องของสุขภาพคุณผู้หญิงเนี่ยนะครับต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าเรื่องของการที่เป็นมะเร็งเต้านมเนี่ยเป็นโรคฮิตอันดับสองเลยนะครับก็ว่าได้นะครับวันนี้เราจะมาพูดคุยกันครับเกี่ยวกับสิ่งที่เราควรจะรู้ครับกับสูตินรีแพทย์ครับนายแพทย์พฤหัส จันทร์ประภาพครับสวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีครับนี่ครับ
คุณหมอครับพูดถึงเรื่องของมะเร็งเต้านมนะฮะมะเร็งเต้านมจริงๆแล้วเนี่ยคุณหมอครับมะเร็งโดยปกติแล้วเนี่ยส่วนใหญ่มันเกิดจากสาเหตุอะไรครับคุณหมอ
เอ่อก็เกิดจากมีเซลล์ที่มันเจริญเติบโตผิดปกติ
ครับ
คือจริงๆเนี่ยร่างกายเราจะมีโปรแกรมการซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอเซลล์เซลล์มันจะต้องมีการ
ครับ
โตกลับขึ้นมาเพื่อซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ
ครับ
แต่ถ้ามันมีความผิดปกติอะไรเกิดขึ้นทำให้โต
อืม
จนควบคุมไม่ได้ มันก็จะกลายเป็นก้อนเนื้อขึ้นมา
ครับ
แล้วก็จะกลายเป็นเอ่อก้อนเนื้อที่ที่เอ่อโตขึ้นกลายเป็นมะเร็งในที่สุด
อื ม ครับ
นะครับ ซึ่งเอ่อเราก็ต้องรักษา
ครับ
ตามระยะของเขาอะนะครับ
อืมครับคุณหมอครับจริงๆแล้วเนี่ยมะเร็งที่เกิดที่เต้านมกับมะเร็งที่เกิดที่ร่างกายนะครับส่วนต่างๆเนี่ยครับมันมันเกิดขึ้นตรงไหนก็ได้ก็จริงแต่คราวนี้มันเหมือนกันไหมครับมะเร็งแต่ละที่
ไม่ไม่เหมือนก็เริ่มจากว่า จุดเริ่มต้นมันเป็นอะไรนะครับ
ครับ
ถ้าเป็นที่ที่เต้านมก็เซลล์ส่วนใหญ่ก็ต้องเป็นเซลล์ที่บริเวณอยู่แถวเต้านมนั้นนะครับเซลล์เซลล์ของเต้านมอาจจะเป็นเซลล์ของต่อมน้ำนมหรือเซลล์ของ
ครับ ครับ อืม
ท่อน้ำนมหรือ
ครับ
หรือหรือผิวหนังในบริเวณนั้นที่ทำให้เกิด
ครับ
ถ้าเป็นมะเร็งปากมดลูกก็จะต้องเป็นเซลล์ที่ปากมดลูกนั้นมันเจริญเติบโตผิดปกติ
ครับ อืม
มันก็ขึ้นอยู่กับชนิดที่เป็น
ครับ
พอเซลล์ต่างกัน
ครับ
ความรุนแรงก็จะต่างกัน
อืม
ก็จะไม่เหมือนกัน บางชนิด เซลล์บางชนิด แม้จะเป็นมะเร็งเหมือนกันก็ตาม ก็อาจจะ ทำให้ มีอันตรายต่อต่อคนไข้เนี่ยไม่เหมือนกัน
ครับ
บางชนิดอาจจะรุนแรงมากเสียอาจจะรักษาได้ยาก
ครับ
แล้วก็อาจจะทำให้เสียชีวิตได้ได้ได้บ่อยๆ
ครับ
บางชนิดอาจจะสามารถรักษาตัดออกได้หมดหรือว่าอาจจะใช้ยาเคมีบำบัดช่วยได้อันนี้ก็แล้วแต่
ครับ อืม คุณหมอครับถามต่อนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยมะเร็งเนี่ยครับมันเป็นมาจากสาเหตุมาจากกรรมพันธุ์ได้ด้วยไหมครับ
มีส่วนหนึ่งนะครับประมาณ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอาจจะเป็นกรรมพันธุ์ได้หมายความว่า
ครับ
มีประวัติคุณพ่อคุณแม่หรือว่าพี่น้องเป็นเนี่ย
ครับ
ในกลุ่มพวกนี้มะเร็งเต้านมก็เป็นหนึ่งในนั้นนะมะเร็งรังไข่มะเร็งลำไส้อะไรเงี้ยนะฮะ
อืม ครับ
พวกนี้เนี่ยถ้าถ้ามีคนใดคนหนึ่งในในพี่น้องเคยเป็นหรือว่ามีหลายคนในครอบครัวเป็นเนี่ย
ครับ
ตัวเราก็จะมีความเสี่ยงสูงขึ้น
ครับ
ครับ
คุณหมอครับถ้าพูดถึงคุณผู้หญิงเนี่ยนะครับ เท่าที่จะได้ยินบ่อยๆ มะเร็งปากมดลูก มะเร็งเต้านม นะครับ คราวนี้การที่จะเป็นมะเร็งปากมดลูกหรือเป็นมะเร็งเต้านมเนี่ย สาเหตุมันเหมือนกันหรือมันต่างกันอะไรยังไงครับคุณหมอ
ก็ต่างกันครับจริงๆอย่างมะเร็ง ปากมดลูกเนี่ยนะครับ
ครับ
จะจะพบบ่อยในกรณีที่ผู้เป็นผู้หญิงที่แต่งงานแล้ว
ครับ
แล้วก็มี อาจจะมีคู่นอนหลายคนหรือว่ามีมีบุตรหลายคนคือพูดง่ายว่ามี
อืม ครับ
การ ปากมดลูกเนี่ยมีมีมีเซลล์ที่ถูก กระทบกระเทือนอยู่บ่อยๆมันก็จะทำให้เซลล์มีการซ่อมแซมตัวเองอยู่บ่อยๆ
ครับ อืม ครับ
แล้วก็อาจจะทำให้เกิดเป็นมะเร็งได้ง่ายนะครับ
อืม
ส่วนมะเร็งเต้านมนี่กลับกันเลยฮะ
ครับ
จะมักจะเจอในผู้หญิงที่ยังไม่ค่อยได้แต่งงานยังไม่ได้แต่งงานนะครับหรือว่าไม่มีลูก
ครับ ครับ อืม
นะครับเพราะฉะนั้น มันก็เลยมีข้อที่ที่มะเร็งแต่ละชนิดจะมีข้อแตกต่างกันนะครับ
อื ม ครับ คุณหมอครับ คราวนี้ถ้าสมมติว่าคุณผู้หญิงเนี่ยนะครับ อยากจะไปตรวจในเรื่องของมะเร็งเต้านมเนี่ย ควรจะไปตรวจตั้งแต่อายุประมาณเท่าไหร่ดีครับ
จริงๆการตรวจมะเร็งเต้านมเนี่ยทำได้ได้ได้หลายหลายแบบอาจจะตรวจด้วยตัวเองก็ได้
ครับ อา
ถ้าตรวจด้วยตัวเองเนี่ยผู้เชี่ยวชาญที่เขาแนะนำนะครับอย่างในเมืองไทยก็อาจจะแนะนำที่ประมาณ
ครับ
ยี่สิบ ปีเนี่ยเราก็คลำได้ด้วยตัวเองนะครับ
อืม ครับ
ทีนี้ถามว่าผู้หญิงผู้ชายเหมือนกันไหมนะครับ
อืม
มะเร็งเต้านมเนี่ยเป็นได้ทั้งสองเพศ
ผู้ชายก็เป็นได้
เป็นได้แต่น้อยกว่าค่อนข้างน้อยกว่ามากนะครับ
อืม ครับ
ง่ายที่สุดก็คือช่วงเวลาที่เราอาบน้ำเนี่ยนะครับ
ครับ
เราก็อาจจะตรวจในท่าในท่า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 ยืนตรงเนี่ยนะครับแล้วก็
อายืนตรง
ยกแขนข้างที่จะตรวจขึ้นเพื่อให้ให้ตัวเต้านมเนี่ยมันมันมันไม่ไม่ตึงมากมันแล้วก็ใช้ใช้ปลายนิ้วมือสี่นิ้วนะคลำอาจจะแบ่งใช้ใช้หัวนมเป็นจุดศูนย์กลางแล้วแบ่งออกเป็นสี่ส่วนนะครับแล้วคลำเหมือนก้นหอยเข้ามานะครับคลำดูวนให้ทั่วทั่วบริเวณ
ครับ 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 อืม อืม ครับ ครับ
แล้วดูว่าตรงไหนมันมีตำแหน่งที่มีก้อนมีอะไรอยู่อยู่อยู่นะครับแล้วก็สุดท้ายมาพอตรวจเสร็จปุ๊บก็มาตรวจอีกข้างหนึ่งนะครับ
อืมอืม ๆ ครับ
แล้วก็อาจจะใช้ ตรงบริเวณหัวนมเนี่ยอาจจะลองบีบดูเล็กน้อยว่า
ครับ
ตรงลานหัวนมนะครับว่ามีน้ำหรือว่ามีเลือดมีอะไรไหลมาไหมอันนี้เราก็ตรวจได้เองนะครับ
อืม ๆ ๆ ครับ
ก็ก็โดยทั่วไปแนะนำที่ ยี่สิบ ปีขึ้นไป
ครับ
แต่ถ้าไปให้คุณหมอตรวจเนี่ย
ครับ
ก็มักจะแนะนำที่อายุ สี่สิบ ขึ้นไป
ครับ
ในกลุ่มของคนที่มีความเสี่ยงอย่างเช่นที่บอกว่าเรามีประวัติคนใน
อืม
ครอบครัวเป็นมะเร็งเต้านมหรือว่ามีครอบครัว
เป็นอืม
เป็นมะเร็งกันเยอะเนี่ยนะครับ
ครับ
หรือว่าตัวเองอาจจะมีประวัติเคยเป็นมะเร็งมาก่อนข้างหนึ่งหรืออะไรนะฮะ
ครับ อืม
หรือแม้กระทั่งคนที่วัยทองและทานยาฮอร์โมนนานๆเนี่ยอันนี้ก็ต้องคอยเช็ค
ครับ
ส่วนการตรวจแบบสุดท้ายเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นการตรวจโดยใช้ เครื่องเอ็กซเรย์ที่ที่เราเรียกว่าแมมโมแกรมเคยได้ยินไหมฮะร่วมกับอัลตราซาวด์เดี๋ยวนี้ก็จะทำคู่กันอันนี้ก็แนะนำตอนที่
อืม ครับ
อายุ สี่สิบ ขึ้นไปเหมือนกันนะครับ
ครับ
เนื่องจากมันมีค่าใช้จ่ายมาอยู่เพราะนั้นก็จะแนะนำในคนที่มีความเสี่ยงนะครับแล้วก็
ครับ
อาจจะตรวจทุก หนึ่งถึงสอง ปีนะครับซึ่งอันนี้ก็ก็จะต้องไป
อืม
กรรมวิธีอาจจะเจ็บสักเล็กน้อยเพราะว่า
ครับ
เขาจะต้องไปเข้าเครื่องคุณสุภาพสตรีเข้าเครื่องนะครับแล้วก็ต้องต้องถอดเสื้อชั้นในอะไรออกแล้วเขาก็จะมีแผ่นประกบสองอันที่จะ
ครับ อืม ครับ
ประกบเต้านมเนี่ยให้ให้เหลือแบนที่สุดนะฮะก็จะเจ็บค่อนข้างเจ็บนิดนึงแต่ว่าเดี๋ยวนี้เครื่องมันก็จะดีขึ้นนะครับ
อืม อืม ๆ ๆ ๆ ครับ
เพื่ออะไรเพื่อจะถ่ายเอ็กซเรย์ภาพเนื้อเยื่อของของเต้านมดูว่าส่วนไหนมีก้อนที่ผิดปกติตรงนั้นไหม
ครับ จริง ๆถ้าใช้อัลตราซาวนด์ได้ไหมครับคุณหมอ
อัลตราซาวด์นี่ส่วนใหญ่จะใช้ร่วมกันคือต้องตรวจทั้งคู่เพราะว่าไม่ว่าจะวิธีไหนก็ตามมันจะมีมันมีโอกาสผิดพลาดได้อยู่เพราะฉะนั้นถ้าใช้สองวิธีร่วมกันเนี่ยมันจะช่วยลดความผิดพลาดลงไปนะครับส่วนใหญ่เขาจะใช้ร่วมกันมากกว่าไม่ใช่วิธีใดวิธีหนึ่ง
ครับ ครับ อื ม เอาเอาแบบเริ่มต้นง่าย ๆ นั่นคือว่าตรวจด้วยตัวเองดูก่อน
ก่อนครับ
นะครับ ตรวจด้วย คือใช้ปลายนิ้วมือเนี่ย
ปลายนิ้วมือคลำ
ค่อยๆ คลำสัมผัสนะครับดูแบ่ง
ใช่ครับ
สมมุติเต้านมแบ่งเป็น สี่ส่วน
สี่ส่วนง่ายๆ
แล้วค่อยๆคลำไปทีละส่วนแบบนี้ง่ายกว่า
ครับ ครับครับ
นะครับ ถ้าเจออะไรที่เป็นก้อนๆ แข็งๆ ผิดปกติ อันนี้เนี่ยก็ไปพบแพทย์
อ่า ต้องรีบไปพบแพทย์
นะครับ
อาจจะถ้านอนก็ได้หรือท่านถ้าถ้าถ้านั่งอย่างที่ว่า
ครับ
ขณะอาบน้ำก็ได้ครับ
ครับ
ง่ายดี
ครับ คุณหมอครับ คราวนี้ครับ ถ้าสมมุติว่าคนที่อยากจะตรวจว่าตัวเองเป็นมะเร็งเต้านมไหม
อืม
นะครับ สามารถเริ่มตรวจได้ตั้งแต่อายุ ถ้าตรวจเอง ยี่สิบก็ได้แล้ว
ครับได้
นะครับ แต่ถ้าสมมติอายุมากกว่า ยี่สิบ เนี่ย หรือมีความกังวลเนี่ย
ก็ได้ อืม
ควรจะเริ่มสตาร์ตตั้งแต่ที่เท่าไหร่ดีครับคุณหมอ
ก็ก็อย่างที่ที่เรียนก็คือสี่สิบขึ้นไปเนี่ยควรจะมีการไปตรวจแมมโมแกรมหรือว่าอัลตราซาวด์ด้วยเนี่ยเขาแนะนำที่สี่สิบขึ้นไป
อืม คือเป็นไม่เป็นไม่รู้แหละ แต่สี่สิบ
ฮะ
ขึ้นไป
เหมือน check up
ตรวจไปตรวจซะหน่อย
ครับ check up ร่างกาย
ไปตรวจซะหน่อยนะครับแล้วเวลาตรวจตรวจบ่อยแค่ไหน
ครับ
ปีละครั้ง หก เดือนครั้ง
อาจจะโดยทั่วไปถ้าไม่มีอะไรก็อาจจะ หนึ่งถึงสอง ปีได้
อืม
นะครับก็ โดยเฉพาะคนที่ไม่มีความเสี่ยงอะไรก็อาจจะสองปีก็ได้นะครับถ้าผลตรวจเนี่ยเขาจะมีการรายงานว่า
ครับ ครับ
สงสัยมากสงสัยน้อยเป็นระดับเขานะฮะถ้าสงสัยน้อยหรือปกติเลยอันนี้คุณหมอก็อาจจะแนะนำว่าห่างหน่อยก็ได้สองปีอะไรเงี้ยนะครับ
อืม ครับ อื มถ้าพบเร็วนี่ก็รักษาได้
ครับ รักษาได้
แต่ถ้าพบในช่วง
ระยะหลังๆนี่ก็อาจจะลำบากนิดนึงครับ
อืม
การรักษาก็อาจจะมีทั้งเรื่องของการผ่าตัดนะ
ครับ
เอาก้อนออกเอาเต้านมออกแล้วก็เลาะน้ำเหลืองนะครับหลังจากนั้นอาจต้องมาฉายแสงหรือว่าให้ยาเคมีบำบัดอันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนซึ่งอันนี้อาจจะต้อง
ครับ ครับ อืม อื ม
ปรึกษาคุณหมอทางศัลยกรรมทรวงอกที่ที่ที่เชี่ยวชาญต่อไปครับ
ครับ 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 เอาละครับ เดี๋ยวช่วงนี้ครับ เราพักเบรกกันครู่นึงก่อนนะครับ
ครับ
เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพูดคุยกันต่อนะครับ คุณหมอครับ ช่วงนี้ครับ คุณผู้ชมครับ สนับสนุนโดย กิฟฟรีน เคอร์คิวมา ซี อี ครับ อยากให้คุณมีสุขภาพที่ดีครับ ช่วงนี้พักกันครู่เดียวครับ